สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง NFT ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเราจะได้อาวุธอะไรแบบไหนเนาะที่ผมไปเล่นชนะมานะครับ ติดอันดับได้มา 2 กล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตตัวเกมด้วยนะครับ เขาอัปเดตมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเลยนะ จะเป็นยังไง เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลย เพื่อนๆที่ได้นะครับ ก็ล็อกอินแล้วก็ Connect MetaMask นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ Collection เนาะ แล้วก็เปิดได้เลย ผมได้มา 2 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้อะไร ไปเลย มาสิ ขอเทพๆหน่อยนะ เอาอันที่ใช้ได้อะที่คอมโบกันได้นะ มา สวยๆงามๆ กล่องละ 700 กว่าบาทนะครับ กล่องนี้นะ XTAL มาแล้ว NFT เข้ามาแล้ว มันจะมีได้ซ้ำไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดอีกอันหนึ่งเลย เดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียว อ่ะ เปิด ได้มาดูซิว่าหลังจากที่เรามี NFT แล้ว เราจะชนะไหม เขาจะมีจัด กิจกรรมแข่งกันมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะเริ่ม เดือนหน้าถึงวันที่ 29 เดือนหน้านะ ประมาณนั้น เดี๋ยวรอบนี้จะลองดูกันว่าถ้าเรามี NFT แล้วเนี่ย จะไปได้ถึงไหนนะ อ๋อ มาแล้ว อะไรเนี่ย 1 อัน อ๋อ รอเปิดนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ยอาจจะต้องรอ 2-3 นาทีนะ ประมาณนั้น อันนี้ได้อะไรอะ่ะ ถ้าดูจากสีนะ จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุธรรมชาติเนาะ สีฟ้ากับสีเขียวนะ อยากได้แสง อยากได้แสง เอาแสงมาสิ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหน เหลืออีกอันหนึ่ง มายัง ยังไม่มานะ แป๊บหนึ่ง และแล้วมาแล้ว อีกอันนึงของเราปรากฏขึ้นมาแล้ว โอ้ย คราวนี้ได้ธาตุ ไฟกับธาตุ แสง อย่างนี้แหละ แจ่ม เท่ดีนะ เท่ดี เท่ดี โอเค เดี๋ยว ยังไง เราต้องส่งไปก่อนปะ เดี๋ยวนะ ลองดูก่อนว่า เข้าไปดูในเกมก่อนว่าได้หรือยัง ไปดูซิ มาหรือยัง อ้าว มาแล้วนะครับผม แค่เท่านี้เอง ก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เปิดปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าเกมออโต้เลยนะ มา เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนก่อนเลย เปลี่ยนใส่ อ๋อ นี่ไง มีธาตุแสงกับธาตุไฟ ธาตุแสงกับธาตุไฟ โอเค ลองใส่เลยดีกว่าของใหม่ ใส่ไปเลย อยู่ไหนอีกอันนึง ธรรมชาติ โห นี่เน้นเป็นสายธรรมชาติครับ เดี๋ยวนะ เรามีไฟ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีมืดสิ ถ้าเราใส่ขาดมืดเลยนะ เน้นเป็นธาตุนี้เอาลองดูของใหม่ ลองของใหม่ก่อนนะเพื่อนๆ อ่ะ อันเนี้ยตัวเนี้ยผมได้มาเป็น กึ่งกลางเลยนะ จะเห็นได้ว่าจะมีสีเขียว สีฟ้า สีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นธาตุแบบผสมผสานกึ่งกลางเลยนะธาตุแบบกลางๆเลยอาวุธ แล้วก็ตรงนี้ผมได้มาจากการเล่น quest เนาะ ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้กันทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่า เท่ๆอย่างนั้นเลย ว่าเกมเนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรง ในโหมด Marketplace อันนี้ผมเคยดูไปแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนาะ อ่ะ ตรง Diary นะครับผมภารกิจประจำวันให้เราล็อกอินนะครับ นี่เลย จะมีตัวแจก DX Tor ขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวอาวุธนะครับที่ผมเปิดได้นั่นแหละ ก็อันแรกจะแจก วันที่ 7 เนี่ยแจก 50 DX Tor 14 100 21 150 นะครับ วันที่ 28 จะแจกกล่องอาวุธนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตใหม่ที่ใช้อะไรกว่าเดิมจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเช็คอินเนี่ยเปลี่ยนไปปกติเราจะได้แค่ RSC เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Quest Quest นี่เลย Daily Quest นะครับ ปกติเนี่ยจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Daily แรกก็คือให้ชนะโหมด PVE ก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง แล้วก็ PVP อันนี้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ Enter to Treasure Tower เหมือนเป็น Dungeon 100 ชั้นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ตรงเนี้ยเราจะต้องใช้อาวุธ NFT ด้วยนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ที่ผมเคยดูนะครับผม อันนี้ reward เหมือนเดิม 5 RSC 5 RSC ตรงเนี้ย ถ้าใครเข้าไปตรง หอคอยเนี่ย เราจะได้เป็นเหรียญ DX Tor ขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่เลย เพิ่ม Epic Quest เข้ามานะครับ ก็คือให้เรากำจัดเนี่ย Centaur Mad King Polar Queen นะครับ เราก็จะได้มานี่เลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเปิด Sky Island นะครับ เป็นเกาะใหม่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึง เกาะที่เราจะไปตีได้ DX Tor นั่นเอง แล้วก็ Mad King เราจะได้อาวุธนะครับ เนี่ยที่ผมใส่อยู่เมื่อกี้นะนั่นแหละ อาวุธ UNC นะ แล้วก็ ฆ่า Polar Queen ได้มา 100 DX Tor นะ แล้วก็ ฆ่า Dragon ได้ 100 DX Tor เหมือนกัน แล้วก็ Demon Lord 200 DX Tor ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราฆ่าได้หมด เสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ย เราจะทำการไปซื้อนี่ได้เลยนะครับ กล่องอาวุธ 1 กล่องได้เลยฟรีๆนะ ซึ่งทำมา สายฟรีก็แบบเริ่มเข้าถึงแบบ NFT ง่ายขึ้นนะ อะไรประมาณนั้น อาวุธที่แบบหลากหลายมากขึ้น โอเค แล้วก็ หน้านี้น่าจะหมดแล้ว อ่ะ ไปดูใน Adventure ดีกว่า Adventure นะครับ เปิดมาเนี่ย มาใหม่เนี่ย เขาจะทำการรีเซ็ตทั้งหมดเลยเนาะ มันจะเป็นรูปแจเนี่ยล็อกทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี Nature ตรงเนี้ยเปิดอยู่ด่านเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่มี อันนี้เป็นเกาะใหม่ครับ Sky Island Portal นะ อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเก็บง่ายๆเลย เขาปรับมาใหม่รู้สึกว่าเขาจะปรับให้โหมดให้ monster เนี่ยอ่อนน้อยลงนะครับ อ่อนมากมากกว่าลงมากกว่าเดิมนะที่ผมเล่นดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าดูให้ด่านหนึ่งนะครับ ว่ามีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเกมเนาะไปเลย นี่เลยอันดับแรกเลยเขาจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องหรือ monster แบบมีการพูดได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ท้าทายกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนั้น ส่วนอื่นตรง combat อะไรพวกนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ มี skill ใหม่นะ skill ใหม่นะ อันนี้ Nether ก็ต้องเอาตัวนี้แหละ Nether ไปเลย แรงไหม โอ้โห skill หมู เยโด skill นี้อย่างชอบนะครับ แจ่มเลยนะ มอนไม่ได้ตีผมเลย อ่ะ เอาง่ายๆก็คือเขาปรับเปลี่ยนให้มัน พอรับบทล็อกใช่ไหมไปดู Sky Island เมืองใหม่กันดีกว่านะครับ เข้ามานี่เลยครับ ก็จะเป็น100ชั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นคล้ายๆแบบ หอคอยสมบัติเหรอ ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยยังไม่มาเนาะ ต้องรอดูว่าคือโหมดอะไรนะครับ coming soon เนาะ อันนี้น่าจะเป็นโหมดฝึกซ้อมปะมีตุ๊กตา ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการขุดเหรอ มีเหมืองนะครับ และอันนี้ล่ะ อันนี้ คล้ายๆสังเวียนหรืออะไรสักอย่าง ซึ่ง PVP มันก็มีแล้ว เดี๋ยวรอกันดีกว่าว่าคืออะไรนะ <laughs> อาจจะเป็นดันหรือเปล่า อ่ะ ไม่แน่ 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 อ่ะ ลองดูซิว่าผมมี NFT จะเข้าได้ไหม ไปกันเลย Tower ยังไม่ได้ อ่ะ พอดีผมไปหามาเนาะ แล้วก็ไปสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเข้าดันไม่ได้เนาะ ก็คือเราจะต้องใช้อาวุธนะครับ ที่เป็น จากการซื้อหรือมาจากการสุ่มนี่แหละ เป็นเลข1 by Xtalnia เนาะ ไม่ใช่แบบเป็น UNC นะครับ ถ้าเป็น UNC เนี่ยจะไม่สามารถเข้าร่วม Tower ได้นะครับ จะต้องเป็นเฉพาะเปิดกล่องเท่านั้นนะ ที่จะใช้งานได้ พอดีอันนี้ผมไปลุยครบแล้วก็เปิดกล่องมา 400 X ทอเนาะ ถึงจะได้แบบเข้ามาร่วมเล่นใน Tower เนาะ Tower ก็เข้ามาก็จะมี 10 ชั้นนะครับ ตรงนี้เลย อันนี้ผมเล่นมาเมื่อกี้นี่ 1 ชั้น อันนี้อยู่ชั้นที่ 2 นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เอาชนะให้เสร็จทั้งหมด 10 ชั้นก็จะได้เหรียญมานะครับผม ประมาณนี้เลย หน้าตาดันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นโหมดใหม่ให้เราได้เล่นนะ อะไรประมาณนั้น ตรงนี้ก็ เหมือนเขาปรับภาพกราฟิก พวกฉากหลังพื้นหลังเข้ามาด้วยเนาะ ตรงนี้นะ อ่ะ ลองไปดูสักอันหนึ่งสิ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ลุยให้จบทั้งหมดไปเลย โอ้ย อันนี้ฟรีไป รู้สึกว่าธาตุน้ำจะไม่มีเลยเหรอ ไม่งั้นเราต้องเปลี่ยนธาตุน้ำมาลงนะเนี่ย อ่ะ โอเคคร่าวๆที่มีอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ